ถุงมือทางการแพทย์มี 2 ชนิดค่ะ ชนิดแรกจะเรียกว่า disposable glove อีกชนิดคือถุงมือ sterile หรือเรียกว่า sterile glove การใส่ถุงมือ sterile ที่ถูกต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าใจวิธี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคในระหว่างใส่ถุงมือ เพื่อคีบความ sterile ไว้นำไปทำหัตถการต่อกับผู้ป่วยนะคะ
การใส่ถุงมือ sterile ขั้นแรกให้ล้างมือก่อนทำหัตถการด้วยขั้นตอนให้ถูกวิธี ในกรณีที่ล้างด้วยน้ำจะต้องใช้ผ้าสะอาดปลอดเชื้อเช็ดให้แห้ง ในกรณีที่ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือก็ต้องรอให้มือแห้งก่อนเช่นกัน เปิดถุงมือ sterile โดยให้ส่วนด้านในสัมผัสกับพื้นที่สะอาดที่เตรียมไว้เท่านั้น ใช้มือเปิดซองถุงมือที่พับตลบไว้ เริ่มใส่ถุงมือจากด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้ โดยใช้มือด้านที่จะใส่จับซองถุงมือให้เผยอขึ้น แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจับขอบถุงมือที่พับไว้ดึงถุงมือออกจากซองหงายมือใส่ในลักษณะเดียวกับถุงมือที่พับไว้ กางนิ้วมือสอดเข้าไปในถุงมือให้ได้พอดี ห้ามใช้มืออีกด้านที่ยังไม่ได้ใส่ถุงมือมาช่วยจัดนิ้วเด็ดขาด
การใส่ถุงมืออีกด้าน ให้ใช้มือด้านแรกที่ใส่ถุงมือแล้ว สอดเข้าไปในส่วนของถุงมือด้านนอกที่พับไว้ และพับนิ้วมือข้างที่จะใส่สอดเข้าไปในถุงมือ
หลังจากที่ใส่ถุงมือทั้งสองข้างแล้ว จึงสามารถจัดนิ้วมือได้ หลังจากทำหัตถการเสร็จแล้ว จำเป็นที่จะต้องถอดถุงมือด้วยวิธีที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการปนเปื้อน โดยเริ่มถอดถุงมือข้างแรก จากการดึงที่ขอบนอกของถุงมือออกก่อน ระวังไม่ให้มือเราสัมผัสโดนถุงมือด้านนอก แล้วตลบถุงมือ เอาด้านในมาหุ้มไว้ ทิ้งลงในถังขยะ หลังจากนั้นใช้มือข้างที่ถอดถุงมือแล้วสอดระหว่างมือกับถุงมือด้านใน เกี่ยวถุงมือด้านที่เหลือออก โดยตลบถุงมือด้านในมาหุ้มไว้เช่นกัน
การใส่ถุงมือ sterile ที่ถูกวิธี และการถอดถุงมือ sterile ที่ถูกวิธี จะป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรค ฝากน้องๆ ไปฝึกและก็ทบทวนวิธีการใส่ถุงมือและการถอดถุงมือ sterile ใช้กันให้คล่องๆนะคะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel มากดกันเยอะๆนะคะ